รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญร่วมสนุกตอบคำถามจากละครเงาเสน่หา เพียงตอบคำถามว่า พงศธรกับนิสาพบรักกันที่ประเทศใด พิมพ์หนึ่งญี่ปุ่น พิมพ์สองเกาหลีใต้ ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด หรือทาง Facebook ช่อง แปด ลุ้นรับฟรี ตั๋วเครื่องบินพร้อมแพ็กเกจทัวร์ประเทศเกาหลีใต้กับนักแสดงนำจำนวน สี่ รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยิ่งตอบถูกมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก
นิวทรีเอสเซ้นส์ เพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ หก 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 สี่
แล้วคุณแน่ใจเหรอ ว่าฉันกับเขาเกี่ยวข้องกันแค่เรื่องงาน
นิสาไว้ใจคุณพงศธรค่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่คู่แข่งที่น่ากลัวเลยสักนิดเดียว
ฉันละกลัวกลัวเขานอกใจแกจริงๆ
แกว่าอะไรนะแกทำอะไรแกทำเรื่องบ้าอะไร
เอาให้สำเร็จก่อน แล้ววิวค่อยบอก
วิว วิวยายวิว
ผมรับทราบความต้องการของคุณนะครับ แต่ว่าการจะปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยคงต้องผ่านความเห็นชอบของท่านผอ.ฝ่ายก่อน รอให้ท่านอนุมัติ ผมถึงจะดำเนินการต่อได้ครับ
คงจะดีนะคะ ถ้าคุณจะลงมือได้เลย ฉันเป็นคนใจร้อน คิดเร็วทำเร็ว
ระบบถูกเซตขึ้นมาแล้วครับ ผมคงต้องทำไปตามนั้น
งั้นคงเห็นทีที่ฉันจะเปลี่ยนระบบซะแล้วล่ะค่ะ อะไรที่เป็นตัวถ่วงระบบ ก็คงต้องถูกเคลียร์ ระบบจะได้โฟลว์ คนจะได้ทำงานกันอย่างเต็มศักยภาพ คุณไม่เห็นด้วยกับฉันเหรอคะ
ผมไม่มีความเห็นอะไรที่นอกเหนือไปจากขอบเขตของผมครับ
โอเค งั้นฉันคงต้องลงมือเอง
ถ้าคุณไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ
เสียดายนะคะ อดเห็นคุณแสดงฝีมือเลย คุณเก่งนะคะ
ครับ
คุณเป็นมืออาชีพมาก ไม่เอา inner มาเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน ฉันขอชมนะคะ
ผมไม่มี inner อะไรนอกเหนือจากเรื่องงานครับ ขอบคุณที่ชมครับ
ฉันรู้ว่าคุณมี คุณแค่เหยียบมันเอาไว้ ก็เท่านั้น
สวัสดีครับ
รู้สึกว่าจะเข้านอกออกในห้องนี้บ่อยนะ ระวังอย่าเผลอไปตกลงอะไรนอกรอบโดยที่ผมไม่รู้ล่ะ
คงไม่มีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นหรอกครับ
เลือดมันย่อมข้นกว่าน้ำ
คุณวิริยาเธอเป็นคนมีความสามารถนะครับ
โอ้ ไม่ต้องพูดถึงความสามารถหรอก ที่มาถึงจุดจุดนี้ได้ก็เพราะว่าเป็นบริษัทของพ่อเธอ มันก็เท่านั้น
คิดได้เท่านี้ใช่ไหมคะ สงสัยระบบจะมีไวรัส เก่าๆซะแล้วนะคะ
ขอตัวนะครับ
ถ้าคนขับรถของท่านขอโทษไม่เป็นแล้วก็ ท่านควรที่จะออกมาขอโทษด้วยตัวเองนะครับ แค่ขอโทษมันจะได้จบไป ผมมีงานต้องทำนะครับ ไม่มีเวลามาทะเลาะกับใคร
ฉันขอโทษ จากใจจริง
เออคือ ผมก็แค่
นางคนาง
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ด้วย
มันยังน้อยไปด้วยซ้ำค่ะ สำหรับคนที่จ้องจะแย่งผัวคนอื่น
คุณเข้าใจผิด ฉันไม่เคยคิดจะแย่งของของใคร ฉันต่างหาก ที่เป็นฝ่ายถูกแย่ง ไม่ใช่คุณ
ขนาง ขนาง
คุณพี่
ขนางหยุดก่อนขนาง
คุณพี่กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้กลับมาคุณพี่
ขนาง ขนาง ขนางขนางหยุดก่อนฟังผมก่อนนะ
คุณจะตามฉันมาเพื่ออะไรคะ อยากให้เรื่องมันแย่ไปกว่านี้อีกงั้นเหรอ ถ้าคนของคุณขอโทษไม่เป็น คุณก็ควรมาขอโทษด้วยตัวเอง
ถ้าคนขับรถของท่านขอโทษไม่เป็นแล้วก็ ท่านควรที่จะออกมาขอโทษด้วยตัวเองนะครับ
คุณพลพลเข้ามาหาผม
ครับท่าน
ตามหาคนคนหนึ่งให้ผมหน่อยนะ
ที่อยู่ที่อู่อ่ะอย่าเที่ยวเดินไปไหนมาไหนล่ะ
แม่ แม่พูดเหมือนผมเป็นเด็กจะไปวิ่งเล่นโซนที่บริษัทงั้นแหละ ผมเป็นวิศวกรนะครับ
เราอยู่ที่ของเราเขาอยู่ที่ของเขา
ไอ้เขานี่ ใครเหรอครับ
โอ๊ย เพนเมื่อเช้าพนักงานที่ขับรถมอไซค์ชนกับรถท่านประธานอยู่ฝ่ายไหนคะ
อ๋อหัวหน้ารปภเขาบันทึกเอาไว้อะค่ะเขาน่าจะรู้นะคะคุณฟ้า
โอเคค่ะ รปภคะ
ครับผม
พนักงานที่ขับรถมอไซค์ชนกับรถท่านประธานอยู่แผนกไหนคะ
อ๋อเขาเป็นวิศวกรอยู่ฝ่ายซ่อมบำรุงครับเชิญทางนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะคะ ฝ่ายแผนกซ่อมบำรุงมีคนชื่อคุณธีรภาพหรือเปล่าคะ
อ๋อมีค่ะ
ท่านประธานเรียกพบด่วนค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อย่าให้เจอกันเลย
เฮ้ยแน่ใจนะว่ารถชนเมื่อเช้าไม่มีอะไรจริงๆ
อืม ทำไมอ่ะ
เลขาท่านประธานให้เข้าไปพบสิ
สวยแล้วมึง กูว่าเรื่องนี้ไม่จบอย่างที่มึงเล่าแน่
ตอนนี้เลยเหรอ
อืมตอนนี้เลย
พี่คะ ขอเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ
ค่อยๆคุยไว้
ใจเย็นนะ
สวยแล้วสวยแล้วนี่ ถึงขั้นประธานเรียกเข้าพบเนี่ย เรื่องใหญ่แน่
ตี้ ตี้ ตี้คอยแม่ด้วยลูก ตี้ ตี้ ตี้ลูก ตี้
เข้าไม่ได้นะครับ คุณเข้าไม่ได้นะครับ เขาได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ครับ
คือฉันจะเข้าไปหาลูกอะค่ะเนี่ยลูกเพิ่งเดินเข้าไปเมื่อกี้นี้เอง ตี้
เข้าไม่ได้นะครับ
ตี้
เขาได้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ ต้องแลกบัตรครับ
เอ่อต้องแลกบัตรเหรอคะฉันไม่ได้เอาบัตรอะไรมาเลยอะเนี่ยเข้าไปหาลูกแป๊บเดียวเองเนี่ยลูกเพิ่งเดินเข้าไป
ครับ
ตี้
ขอโทษจริงๆนะครับ
ตี้ลูก
เข้าไม่ได้นะครับ
คอยแม่ด้วย
สวัสดีครับ
นั่งสิ นี่ เจ็บมากหรือเปล่าขาเป็นไรป่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วรถเสียหายมากไหม
นิดหน่อยครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะออกค่า
เออไม่เป็นไรครับ คือ ผมเป็นช่างครับ ผมซ่อมเองได้
คุณทำให้ผมนึกถึงใครบางคนนะ
Royal Airlines จะเติบโตในทิศทางใหม่ ด้วยคนรุ่นใหม่ ถ้าฉันสั่งอะไร คุณก็จะทำตาม ใช่ไหมคะ
นิวทรีเอสเซนส์เพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ หก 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 สี่
จะนานเพียงไหน แค้นจะตามเธอไปเหมือนเงา ดูเธอเจ็บช้ำ